สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้จะมาอ่านคำสอนของพระพุทธเจ้าในตอน ความอยากเป็นเหตุแห่งความทุกข์ค่ะ ในเรื่องของความอยากเป็นเหตุแห่งความทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านตรัสกับพระภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงธรรมที่มีตัณหาเป็นมูลเก้าอย่าง เก้าอย่างอย่างไรเล่า เก้าอย่างคือ เพราะอาศัยตัณหาจึงมีการแสวงหา เพราะอาศัยการแสวงหาจึงมีการได้ เพราะอาศัยการได้จึงมีความปลงใจรัก เพราะอาศัยความปลงใจรักจึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจ เพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจจึงมีความสยบมัวเมา เพราะอาศัยความสยบมัวเมาจึงมีความจับอกจับใจ เพราะอาศัยความจับอกจับใจ จึงมีความตระหนี่ เพราะอาศัยความตระหนี่จึงมีการหวงกั้น เพราะอาศัยการหวงกั้นจึงมีเรื่องราวอันเกิดจากความหวงกั้น กล่าวคือ การใช้อาวุธไม่มีคม การใช้อาวุธมีคม การทะเลาะ การแข่งแย่ง การวิวาท การกล่าวคำหยาบว่า มึง มึง การพูดคำส่อเสียด และการพูดเท็จทั้งหลาย ธรรมอันเป็นบาปอกุศลเป็นอเนก ย่อมเกิดขึ้นพร้อม ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล ชื่อว่า ธรรมที่มีตัณหาเป็นมูล เก้าอย่าง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขออนุโมทนาบุญค่ะ